กำลังจุดเทียน มงคล ที่บาทน้ำพระพุทธมนต์
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูทมังคารัง
สมันตาจักวาเรสุอันตรากชันตุเดวตา สัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสังกโมขดัง ธัมมสวนกาโลอายัมภดันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนัง
ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ เอ วังเมสุตังเอ วังสมยังภะคะวา ปาราณสียังวิหารติ เอ สิปตเนมิกตาเย ตา ระโกภะคะวาปัญจวัคคีย์ภิกขุอามันเตสิ จาตุมหาราชิกานังเดวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามเทวาสัตตมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัตตังสุตวา โต สิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุง
โต สิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมาลนาติเทวาสัตตมนุสาเวสุง เนมาลนาตินังเทวานังสัตตังสุตวา ปารมิวิตวัสวัติเทวาสัตตมนุสาเวสุง ปารณิมิตวัสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุง เท เอ ตังภะคะวะตาปาราณสียังยิสิปัตตเนวิกตาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตัง อาปฏิวัติยังสมณเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเวนวาพรหมุนาวาเกนะกิวาโลกัสมินติ เย ติกาเลนะกะเนนะกะนานุเตนะ ยาวะโลมะโลกาสัตโตอภุคชิ อายัญจตสัสสหสิโลกธาตุ
อิติปิโสภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธ เว ชาจรณะสัมปันโนอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อ นุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
วันนี้ได้ร่วมจิตร่วมใจ กันมาบำเพ็ญกุศลเพื่อถวาย พระครูอภิรัตน์หลวงปู่สังสังกิจโจ ซึ่งมีอายุครบได้ เก้าสิบปี นับว่าเป็นพระมหาเถระ ที่มีอายุยิ่งยืนนานองค์หนึ่งในขณะนี้ และมีปฏิปทา ในทางธรรมวินัย อย่างดีงามเป็นตัวอย่าง แก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ผู้เป็นสานุศิษย์และ พระภิกษุอื่นใด ที่มาคารวะ กราบเยี่ยมท่านต่างๆนานาประการก็ดี ได้เห็นความมีปฏิปทาเรียบร้อย สงบเสงี่ยมดีงามเหมาะสมกับเป็น พระสมณะ คือผู้สงบอย่างแท้จริง แล้วจะได้จดจำ นำปฏิปทาเหล่านั้นไปฝึกฝนอบรมตน ให้สอดคล้องกับธรรมวินัยดังกล่าวมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศล แห่งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสานุศิษย์และญาติโยมพุทธบริษัททั้งปวง ที่ร่วมร่วมจิตร่วมใจกันเป็นบุญส่วนนี้ รวมกันจงเป็นพลานุภาพเป็นพลังบุญ ขอพลังบุญทั้งหมดนี้จงอุปถัมภ์ค้ำชูหลวงปู่ให้มีอายุยิ่งยืนนานมีร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญาเฉียวเฉลียวฉลาด แม้กำลังประสงค์ปฏิบัติธรรมอันใดให้บรรลุธรรมนั้นดังปรารถนาขอจงมีร่างกายแข็งแรงเป็นที่พึ่งที่อบอุ่นของสาธุชนสานุศิษย์ดังปรารถนาตามความประสงค์เพื่อเป็น ธรรมธงชัยของพุทธบริษัทจะได้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามแนวทางของหลวงปู่ดังประสงค์จงทุกประการ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สากลัง เอวเมวิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัลลโตยถามณิโชติ ละโสยถา
สัพพิติ
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี เท พายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเน จังวุ ธาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง เวนัสตาโส ติ ภ วันตุเต
สาธุ ครับโอกาสนี้ ขอกราบอาราธนาเมตตาธรรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณ ได้กล่าวนำ พระเถรานุเถระ ถวายสักการะขอขมามุทิตาคารวะจิตแต่องค์หลวงปู่
วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล ที่คณะสงฆ์ และคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาประชุมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อแสดงมุทิตาคารวะจิต ดีอกดีใจที่หลวงปู่เจริญอายุวัฒนมงคลได้เก้าสิบปี โอกาสบัดนี้คณะสงฆ์และคณะศิษย์ญาติโยมทั้งหลาย จะได้ทำพิธีสามีจิกรรม ขอขมาอภัยขอขมาลาโทษพระเดชพระคุณหลวงปู่ หากเกล้ากระผมทั้งหลายญาติโยมทุกท่านทุกคน จะได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอพระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้โปรดมีเมตตาให้อภัย อำนวยอวยพรให้เกล้ากระผมทั้งหลายญาติโยมทุกคน ได้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถ เรปมาเดนะ ดาวารตเย
นะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเท เรปมาเดนะ อวารตเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สามบังอปราทังขมตุโนพันเต
อะหังคัมมามิตุเมหิปิเมขมิตบัง
มามะพันเต
เอวังโหตุโยจะปุเพปมัสสิตวา ปัสสะโสนะปมัสสติโสมังโลกังปภาเสติอภามุตโตจันทิมายัสสะภาปังกตังกมังกุสเลนะปะหิยติโสมังโลกังปภาเสติอภามุตโตจันทิมาอภิวาทนาสิริสะ นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ขณะนี้หลวงปู่บัวเกตถวายเครื่องสักการะพระครูธรรมวิวัฒนคุณ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณพระครูวิมล ธรรมรัตน์ท่านพระครูโสพลกิตยาภรณ์น้อมถวายเครื่องสักการะ ท่านอาจารย์มหาวัฒนา
พอพอคุยกันก็ว่าจะตายนั่นแน่ เออ